รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลค่ะในรายการจุดประกายนะคะและในรายการจุดประกายวันนี้นะคะเรามีอาหารสมองค่ะที่จะมามอบให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านในการจุดประกายความคิดนะคะและอาหารสมองของเราวันนี้มีถึงสองเรื่องด้วยกันน่าสนใจมากๆเลยนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันในจุดประกายช่วงหน้าค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเปิดรับสมัครสอบคัดเลือกเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กรณีพิเศษโควต้า สาม ประเภทได้แก่ หนึ่ง โควต้าพิเศษของคณะพิจารณาจากผู้ที่มีผลการเรียน สี่ ภาคการศึกษาไม่น้อยกว่า สองจุดเจ็ดห้า สอง โควต้าพิเศษสำหรับนักกีฬาพิจารณาจากผู้ที่มีความสามารถพิเศษด้านกีฬาของสถานศึกษาและมีเกียรติบัตรรับรองว่าเป็นนักกีฬาระดับจังหวัด สาม โควต้าพิเศษสำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษด้านกิจกรรมนักเรียนในคณะศิลปศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะบริหารธุรกิจคณะวิศวกรรมศาสตร์คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนและคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบผู้ที่สนใจนะคะสามารถสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง สิบ ตุลาคมนี้สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนมทรพระนครโทร ศูนย์ สอง สอง แปด สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ถึง หนึ่งห้า ต่อ หก สาม ศูนย์ สอง ถึง เจ็ด ในวันเวลาราชการหรือติดตามข่าวสารผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ท่านผู้ชมคะเรื่องของการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะเป็นความรับผิดชอบของเราทุกๆคนในสังคมร่วมกันนะคะในอดีตนะคะอาจจะมีการมองว่าภาคอุตสาหกรรมนะคะเป็นผู้ที่เข้ามาทำลายในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแต่ว่าทุกวันนี้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะเพราะว่าในส่วนของภาคอุตสาหกรรมก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนช่วยในการสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่ามีคำว่าอุตสาหกรรมสีเขียวเกิดขึ้นค่ะในเรื่องนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับผู้ที่ริเริ่มนะคะคำว่าอุตสาหกรรมสีเขียวในประเทศไทยนะคะก็คือท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะท่านดรวิทูลสิมะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะในฐานะที่ท่านเป็นผู้ที่ริเริ่มคำว่าอุตสาหกรรมสีเขียวนะคะคงต้องเรียนถามนะคะท่านว่าอุตสาหกรรมสีเขียวหรือว่า Green Industry คืออะไรคะท่านคะ
ครับคงจะบอกว่าริเริ่มก็คงไม่ใช่นักนะครับ เพราะมันคงเป็นกระแสโลกโลกใบนี้ร่วมกันนะครับ ที่เราต้องการให้ ทุกลดโลกร้อนนะมีความรับผิดชอบต่อสังคมร่วมกันในเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไปเข้าสัมมนาที่ยูนิโดนะครับเขาก็มีคำจำกัดความสั้นๆของคำว่าอุตสาหกรรมสีเขียว Green Industry นะครับแต่ค่อนข้างจะเป็นนามธรรมบอกว่าจะต้องลดภาวะต่างๆยังไงยังไงและสุดท้ายนี่ก็คือว่าจะต้องผลักดันให้ทุกโรงงานทั้งโลกใบนี้ทั้งใบเนี่ยเข้าสู่กระแสคาร์บอนต่ำนะฮะสังคมคาร์บอนต่ำ Low Carbon Society ซึ่งผมว่าตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นนามธรรมผมก็กลับมาตั้งคณะทำงานขึ้นมาคิดว่าถ้าประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็นผู้ริเริ่มจริงๆครับว่าอุตสาหกรรมสีเขียวเนี่ยโดยตั้งเป้าว่าความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นตัวชูธงเลย
อืม
แล้วจะทำให้มันเป็นทางในปฏิบัติเนี่ยยังไงได้บ้างนะครับเพื่อเอ่อก็ตอบกระแสยูนิโดตอบกระแสโลกตอบกระแสคนไทยนะครับโดยชูธงว่าอุตสาหกรรมต่อจากนี้ไปเนี่ยที่เราเคยถูกสังคมมองว่าเป็นผู้ร้ายเมื่อเกิดสิ่งแวดล้อมขึ้นน้ำเสียอากาศเสีย
ค่ะ
เอ่อกากขยะนะฮะเราจะทำยังไงเราก็จะมีบันไดเป็นขั้นเป็นตอนซึ่งผมให้ธงกับคณะทำงานว่าเอาว่ายังไงเนี่ยโรงงานทั้งหมดในประเทศไทยที่เป็นโรงงานจำพวกสามใหญ่ๆแล้วก็มีปัญหาสิ่งแวดล้อมต้องเข้ามาสู่กระบวนการคำว่าสีเขียวกรีนเนี่ยด้วยความสมัครใจและยินยอมพร้อมใจที่จะเข้ามาสู่กระบวนการด้วยความมุ่งมั่นจริงๆนะครับในความรับผิดชอบร่วมกันอันนี้ก็คือที่มาแล้วเราก็ประชุมกันหลายครั้งจนกระทั่งได้คำจำกัดความของอุตสาหกรรมสีเขียวเนี่ยชัดเจนแล้วก็มีขั้นตอนเป็นขั้นบันไดไปสู่อุตสาหกรรมสีเขียวครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องของขั้นตอนเป็นขั้นบันไดที่จะไปสู่อุตสาหกรรมสีเขียวนะคะท่านปลัดคะขั้นตอนนี้มีหลายขั้นไหมยากไหมคะท่านคะ
ครับก็อย่างที่ได้ได้เรียนนะครับว่าเราต้องการให้คนเนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการอุตสาหกรรมสีเขียวด้วยความยินยอมพร้อมใจนะครับแต่เดิมเนี่ยคนจะรู้สึกว่ามันเข้ามาแล้วมันยุ่งยาก วันนี้เราก็มาคุยกันในเพื่อนๆว่าเอาอย่างนี้ไหมอย่างนี้มันก็มีห้าขั้น ขั้นแรกเลยนะเราเรียกว่าความมุ่งมั่นสีเขียวคือแค่แค่มีความมุ่งมั่นนะครับบอกว่าอยากจะปรับลดกระบวนการผลิตที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้น้อยลงอยากจะกำจัดขยะอยากจะทำอะไรที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแสดงเจตนารมณ์ที่รับผิดชอบต่อสังคมมากขึ้นแค่บอกมาแค่นั้นนะฮะเราเรียกว่าผ่านบันไดขั้นที่หนึ่ง
อืม มีใจเนี่ยนะคะมีใจก็ขั้นที่หนึ่งได้แล้วอืม
ที่เราเรียกมีใจแค่นั้นเอง เรียกว่าความมุ่งมั่นสีเขียว Green Commitment อันนี้ไม่ยาก
ไม่ยาก ค่ะ
เพราะเราถึงได้กล้าพูดว่าให้โรงงานทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาสู่กระบวนการ พอมีความมุ่งมั่นแล้วเนี่ยก็เข้าไปข้อที่สองว่ามุ่งมั่นอย่างเดียวมันไม่พอมันต้องมีการลงมือปฏิบัติให้เห็นผล เราก็เรียกว่าปฏิบัติการสีเขียว Green Activity นะตอนนี้ท่านพูดว่ายังไงว่าท่านจะลดผลกระทบยังไงท่านจะกำจัดขยะยังไงท่านจะปรับยังไงเนี่ยท่านก็ทำตามนั้นปุ๊บเราก็ไปตรวจสอบนะครับดูคำขอท่านไปตรวจสอบท่านสุ่มตรวจสอบเราก็ให้ท่านเลยว่าท่านผ่านบันไดขั้นที่สอง
ถ้าท่านดำเนินการจริงอย่างที่ท่านท่านต้องการนะฮะอืมค่ะ
นะครับ นั่นเรื่องอย่างที่ท่านพูดพูดไว้ครับ และจากนั้นเนี่ยมันขั้นที่หนึ่งมุ่งมั่นขั้นที่สองปฏิบัติการละตอนนี้เนี่ยเราคงไม่พอแค่นั้นเราเป็นกระแสวัฒนธรรมโลกเป็นกระแสมาตรฐานโลกก็คือว่าต้องมีคนมาบอกเราว่าเออเราจริงเราทำอย่างนั้นจริงก็มี third party บุคคลที่สามนะฮะ
อืม ค่ะ
มารับรองเราเช่น ไอ เอส โอ เก้าพัน ไอ เอส โอ หมื่นสี่ ไอ เอส โอ หมื่นแปด แต่อุตสาหกรรมสีเขียวเนี่ยเราจะเน้นเรื่อง ไอ เอส โอ หมื่นสี่ ซึ่งรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นหลักแต่ว่าถ้าได้อย่างอื่นก็แสดงว่าเราก็ยังมีกระบวนการที่ดี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราได้บัตรรับรองพวกนี้เนี่ยแล้วมาแสดง ให้กระทรวงอุตสาหกรรมทราบเราก็ให้ระดับสามท่านเลย
อืมค่ะ
นะครับว่าเป็นระดับสามมันก็เป็นขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามนะฮะเป็นเรื่องของการมีคนรับรองซึ่งเราเรียก
ค่ะ
Green System ระบบสีเขียวนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วพอขั้นต่อไปเนี้ยเราก็จะเริ่มยากขึ้นละในวันนี้เรายังไม่ได้ให้ใครเลยคือขั้นที่สี่ขั้นที่ห้า
อ๋อ คืออะไรคะท่าน
ขั้นที่สี่ก็คือการสร้างวัฒนธรรมสีเขียว Green Culture นะครับจะทำยังไงเลยให้วิญญาณการรักสิ่งแวดล้อมการปรับปรุงโรงงานเพื่ออุตสาหกรรมอย่างยั่งยืนเนี่ยมันซึมเข้าไปอยู่ในผู้เรียกว่ากระดูกอยู่ในวิถีการปฏิบัติวิถีพฤติกรรมทุกอย่างตั้งแต่นักการภารโรงจนกระทั่งถึงเจ้าของโรงงาน
ทุกคนในบริษัทอืม
ทุกคน เป็นวัฒนธรรมเลยว่ามันเหมือนกับเราเหมือนกับผมที่ผมชอบยกตัวอย่างว่าผมตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยนะฮะผมก็แปรงฟันก่อนอาบน้ำแต่งตัวอะไรเนี่ยเป็นวัฒนธรรมบางทีอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป
ค่ะ อืม
เราทิ้งขยะแล้วก็ทิ้งลงถังเราทิ้งขยะถ้ามีกระป๋องแยกขยะเปียกขยะแห้งขยะไฟฟ้าเราก็ทิ้งลงได้นะครับถ้าทิ้งไม่ลงก็เราไปเก็บทุกคนจะมีภาวะรักสิ่งแวดล้อมถ้ามันมีฝุ่นผงออกมาเกินปริมาณรู้สึกสูดดมได้ก็ต้องรีบกำจัดคือมันกลายเป็นวัฒนธรรมที่กลมกลืนอยู่ในความรับผิดชอบตัวเอง
อืม
อันนี้ก็ที่ระดับสี่
อืม ค่ะ
ระดับสี่นี่เราถือว่ายากนิดหนึ่งนะครับเราก็ตอนนี้ยังไม่มีใครได้นะครับเราก็เป็นวัฒนธรรมสีเขียวและจากนั้นวัฒนธรรมสีเขียวเนี่ยเป็นการสี่ขั้นนะครับที่ได้ได้กราบเรียนไปเนี่ยมันเป็นเรื่องภายในขององค์กรเราทำของเราเอง ขั้นที่ห้านี้ต้องเรียกว่าสุดยอดคือขั้นที่เรียกว่าเครือข่ายสีเขียว
คือ
Green Network อันนี้เราต้องให้ชาวบ้านที่อยู่รอบข้างเราเนี่ยมารับรองเราว่าเออใช่
ชุมชนที่อยู่รอบๆผู้ประกอบการนะอืม
ชุมชน ชุมชนชาวบ้านที่อยู่รอบข้างโรงงานที่ใช่จริงๆโรงงานที่ใช่มันไม่ใช่ชุมชนอย่างเดียวตัวโรงงานเองต้องขยายผลไปสู่วงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำใช่ไหมตั้งแต่ต้นน้ำก็คือคนส่ง
วัตถุดิบ
วัตถุดิบให้เราปลายน้ำก็คือเราไปขายไข่ครบวงจรว่าต้นน้ำเราก็ไปกระทุ้งกระตุ้นให้เขามีสีเขียวปลายน้ำเราก็ไปบอกเขาไปแนะนำให้เขาสีเขียวครบวงจรนี่เครือข่ายสีเขียวเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเราอันนี้นะครับห้าขั้นของเราเนี่ยได้รับคำชื่นชมจากกระทรวงต่างประเทศได้รับขึ้นการชื่นชมจากที่ผมให้
อืม อืม
เพื่อนร่วมงานไปประชุมเนี่ย ชาวบ้านคือกระแสโลกนะฮะที่ยูนิโดเนี่ยเขามาชื่นชมเราเลยว่าเอ๊ะประเทศไทยเราแปลกมากเลยที่มีขั้นมีตอนอย่างนี้
คือเป็นรูปธรรมจับต้องได้จริงมีเส้นทางการดำเนินการได้
เป็นรูปธรรมจริงๆจับต้องได้จริง มีเส้นทางกันได้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยใครๆก็จะเริ่มเริ่มพูดถึงเราในแง่อันเนี้ยที่ที่บอกเลยว่าถ้าเป็นวิธีการไปสู่อุตสาหกรรมสีเขียวเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ อืม
เราเริ่มของเราจริงๆยังไม่ได้จดลิขสิทธิ์เท่านั้นเองครับ
ค่ะ <chuckles> แต่มันเป็นความท้าทายนะคะพอ
เป็นความท้าทาย
ไม่มีใครทำแล้วเรามาทำนี่ทุกคนก็จะจับตาว่าเราจะสำเร็จไหม
เราจะสำเร็จไหม
นะคะ ถ้าสำเร็จก็จะกลายเป็นไอดอลเป็นโมเดลให้กับทุกประเทศอะนะคะคราวนี้กลุ่มเป้าหมายที่ที่ท่านปลัดวางไว้อะนะคะ
ครับ
มากน้อยขนาดไหนแล้วใช้เวลากี่ปีคะท่านคะในแผนนี้
คือเราใช้เวลาห้าปีนะฮะปีนี้คือปีห้าห้าเนี่ยเป็นปีที่สอง
อืม อ๋อค่ะ
นะครับเราจะไปเสร็จสิ้นปีห้าแปดเป็นปีเดียวกับที่เราเข้าประชาคมอาเซียนเลยนะฮะเอ
โอ้ปีเดียวกันด้วยอืม
อีซีปีเดียวกันเลย
ค่ะ
คือเราตั้งเป้าว่าอย่างที่ตะกี้ได้ได้กราบเรียนว่าโรงงานทุกโรงงาน ที่ เป็นจำพวกโดยเฉพาะโรงงานใหญ่นะฮะและที่มี ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะต้องเข้าสู่ระบบหมดก็คือเราตั้งเป้า เจ็ดหมื่น โรงเนี่ยจะต้องเข้าสู่ ระบบทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ
เจ็ดหมื่น โรงนี่มันอาจจะไม่ครบทั้ง เจ็ดหมื่น มันอาจจะมีแค่ สองสามหมื่น ที่มีเรื่องสิ่งแวดล้อมอีก ห้าหกหมื่น ไม่มีสิ่งแวดล้อมแต่โรงงานที่มีสิ่งแวดล้อมต้องเข้าเราหมดโดยเฉพาะบันไดขั้นที่หนึ่งนะที่แสดงเจตนารมณ์ครับ
ค่ะในเรื่องของการสร้างอุตสาหกรรมสีเขียวนะคะถ้าหากว่าประเทศไทยเราทำได้สำเร็จนะคะ ภาพของประเทศไทยในเวทีอาเซียนที่จะเปิดประชาคมอาเซียนปีห้าแปดก็ดีหรือว่าในเวทีโลกเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปยังไงคะท่านปลัดคะ
เออผมว่าอันนี้นี้เปลี่ยนไปแน่เพราะว่าเรามีคำว่าอุตสาหกรรมสีเขียว Green Industry เนี่ยเรามีเรามีหลักการที่สำคัญอยู่สองหลักการหลักการที่หนึ่งเนี่ยโรงงานที่เข้าสู่อุตสาหกรรมสีเขียวเนี่ยต้องเป็นโรงงานที่ประกอบกิจการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมอันนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยก้าวเข้าไปสู่อาเซียนได้ง่ายขึ้นนะครับและสองเนี่ยเราต้องมีวิญญาณของการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพื่ออุตสาหกรรมเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมที่ยั่งยืนนะครับและโลกใบนี้ทั้งใบเนี่ยนะครับอีกหน่อยเนี่ย ในสี่สิบปีข้างหน้าเราจะจากงานวิจัยจะเห็นว่าของที่ขายได้ในตลาดเนี่ยนะถ้าไม่มี Green Label ไม่มีฉลากสีเขียวเนี่ยจะขายไม่ได้แล้วมันจะหมดเพราะว่าฉลากสีเขียวที่มันมีกำกับเนี่ยนะฮะมันก็จะเพิ่มมากขึ้นคนเนี่ยก็จะพิถีพิถันในการซื้อของเนี่ยมากขึ้นที่รับผิดชอบต่อสังคมและปัญหาวันนี้ของเราเนี่ยก็คือว่า เรามีหลายบริษัทนะครับที่มาขอเครื่องหมายอุตสาหกรรมสีเขียวเนี่ยไปแปะข้างกล่อง ไปแปะข้างซองอย่างเช่น
อืม
บะหมี่สำเร็จรูปหลายหลายยี่ห้อนะครับที่มาขอเราแล้วก็ไปแปะแล้วเขาบอกจริงๆว่าเบอร์มันก็เริ่มขายได้เพราะว่าคนมันเริ่มมี concept ที่ว่า เรื่องคำว่า green เรื่องสีเขียวแล้วพอเป็น green industry เนี่ยเป็นโรงงานสีเขียวเป็นอุตสาหกรรมสีเขียวแล้วกระทรวงอุตสาหกรรมรับรองด้วยเนี่ยเขาก็เชื่อมั่นมากขึ้นครับ
ค่ะ ใช่ค่ะคราวนี้ในส่วนของท่านปลัดเองนะคะในฐานะที่ท่านกำกับดูแลโครงการนี้มาโดยตลอดท่านอยากจะฝากอะไรถึงผู้ประกอบการก็ดีหรือแม้แต่ภาคประชาชนก็ตามท่านอยากจะฝากว่ายังไงคะ
ครับผมก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับอุตสาหกรรมทุกอย่างนะครับโดยเฉพาะโรงงานขนาดใหญ่เนี่ยผมว่าถ้าท่านลองเดินเข้ามาสู่กระบวนการอุตสาหกรรมสีเขียวซึ่งไม่ยากเลยนะครับและยังไงท่านก็จะเป็นส่วนของโครงการแล้วนะครับอันเป็นความยินยอมพร้อมใจเนี่ยท่านเข้ามาแล้วท่านจะเห็นประโยชน์มันจริงๆว่าการที่เป็นอุตสาหกรรมสีเขียวการที่มาปรับปรุงกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำการที่การได้ยอมการยอมรับการเป็นมิตรกับชุมชนกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย ผลประกอบการท่านเนี่ยจะดีขึ้นดีขึ้นนะครับมันจะสร้างความมั่นคงเชื่อมั่นแล้วผมก็ยังเชื่อมั่นถ้าพูดในเชิงลบนะฮะ เออผมว่าท่านจะอยู่ต่อไปโดยที่เอาเปรียบสังคมโดยที่กำไรเป็นตัวตั้งไม่คำนึงถึงสังคมไม่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เพราะอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืนเนี่ยการพัฒนาอุตสาหกรรมอย่างยั่งยืนเนี่ยมันยึดหลักการอยู่สามหลักการก็คือสังคมเศรษฐกิจกับสิ่งแวดล้อมไปด้วยกันนะครับมันไม่มีทางว่าเราจะกำไรอย่างเดียวแล้วทิ้งชาวบ้านวันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับและถ้าเถอะท่านไม่ทำไม่เข้ามาสู่กระบวนการสีเขียว ช้าเร็วเนี่ยท่านก็ต้องเข้านะครับถ้าท่านเข้ามาแต่เนิ่นๆเนี่ยท่านจะเห็นประโยชน์กับมันและที่สำคัญก็คือว่าถ้าท่านไม่เข้านะท่านก็จะไม่ได้การยอมรับ
อืม
จากชุมชนของท่านอยู่ดีนะครับมันเป็นปัญหาที่ไม่จบสิ้นครับ
ค่ะ อืมค่ะฉะนั้นก็ฝากนะคะว่าในเรื่องของอุตสาหกรรมสีเขียวจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกๆคนนะคะแล้วก็ในหลายๆด้านฉะนั้นพวกเราต้องร่วมมือกันนะคะในการส่งเสริมให้เกิดขึ้นอย่างเข้มแข็งนะคะ
ทุกๆคนครับ ครับ
ตามบทบาทภาระหน้าที่ของพวกเราทุกๆคนนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านปลัดอย่างสูงเลยนะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
นะคะนี่แหละค่ะอาหารสมองที่จะทำให้พวกเราเกิดประกายในความคิดของเรานะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ สำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือซิป้าขอเชิญเยี่ยมชมบูธผู้ประกอบการซอฟต์แวร์ในงาน Medical Asia Thailand สองพันสิบสอง ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึง สอง พฤศจิกายนนี้ ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนากรุงเทพ โดยภายในงานจะได้พบกับผลิตภัณฑ์และบริการด้านสุขภาพจากผู้ประกอบการซอฟต์แวร์ไทย ซึ่งผู้ร่วมงานสามารถสัมผัสกับนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องในการเลือกหาโซลูชันที่เหมาะสม และตรงกับความต้องการของการใช้งาน พร้อมโปรโมชั่นต่างๆอีกมากมาย ท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการจุดประกายนะคะเราจะมาพูดคุยกันค่ะในเรื่องของอุตสาหกรรมสิ่งทอนะคะซึ่งเป็นอุตสาหกรรมสำคัญนำรายได้เข้ากับประเทศไทยของเราเป็นจำนวนมากทีเดียวนะคะกับผู้ที่เกี่ยวข้องสองท่านที่จะมาร่วมพูดคุยกันนะคะท่านแรกค่ะก็คือคุณปราโมทวิทยาสุขนะคะท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชน
สวัสดีครับ
โอ เค เอ็ม ดี นั่นเองนะคะท่านที่สองค่ะก็คือคุณสุชาติจันทรานาคราชนะคะเป็นประธานกรรมการบริหารมูลนิธิพัฒนาอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะ ในอันดับแรกก็คงต้องเรียนถามคุณสุชาติก่อนเลยละกันนะคะ พูดถึงเรื่องของรายได้ที่เข้าสู่ประเทศไทยเราจากอุตสาหกรรมสิ่งทอต่างๆนี้ทุกวันนี้มากขนาดไหนคะท่านคะ
จริงๆแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มและสิ่งทอแล้วเนี่ยเป็นอุตสาหกรรม ระดับต้นๆของประเทศในอดีตที่ผ่านมา
ค่ะ
นะครับเราส่งออกไปปีหนึ่งประมาณ สองแสนกว่าล้านนะครับซึ่งคิดเป็น รายได้ซึ่งเป็นจำนวนที่เปรียบเทียบเป็นเป็นร้อยละก็ประมาณสัก หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกของประเทศนะครับ
อืมค่ะ
แต่ระยะหลังๆแล้วนี่นะครับ การส่งออกแล้วเนี่ยตัวเลขตกลงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเนี่ยเมื่อประมาณ ปีที่ผ่านมานะครับปีนี้กับปีที่แล้วนะครับเนื่องจากว่าการแข่งขันแล้วเนี่ยมีมากขึ้นนะครับจากประเทศที่
อืมค่ะ
มีค่าจ้างแรงงานที่ถูกกว่า
โอ้
ในขณะที่ว่าประเทศไทยแล้วเนี่ยค่าจ้างแรงงานก็ไม่ถูกต่อไปละ มันสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ
<chuckles> ค่ะค่ะ
อย่างไรก็ตามแล้วนี่นะครับ เมื่อค่าแรงสูงขึ้นแล้วเนี่ยเราคงจะอาศัยเรื่องของค่าแรงอีกต่อไปไม่ได้ ต้องมีเรื่องของนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
อืมค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องของที่เราจะคุยกันวันนี้ครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องของการที่เราจะช่วยกันนะนะคะสร้างคุณค่าหรือว่าสร้างรายได้จากอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มและสิ่งทอคงจะต้องเรียนถามนะคะในส่วนของคุณปราโมทเลยว่า ภาครัฐทุกวันนี้นะคะเรามีนโยบายยังไงที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนส่งเสริมเรื่องของอุตสาหกรรมสิ่งทอหรือเครื่องนุ่งห่มเนี่ยค่ะ
ที่จริงแล้วเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ส่วนหนึ่งของกระทรวง หลายๆกระทรวงอยู่แล้วนะครับผมเองเนี่ยเป็นข้าราชการเกษียณจากกระทรวงอุตสาหกรรม แต่เพิ่นมารับผิดชอบเป็นผู้บริหาร ของสำนักงานส่งเสริมสำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้เนี่ยนะครับ เราเห็นว่า เรื่อง ภาคอุตสาหกรรมหรือธุรกิจ ที่ จะสร้างรายได้ให้กับประชาชนเนี่ย ที่สำคัญเนี่ย ยังขาดการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
อืมค่ะ
ยกตัวอย่าง อย่างปีนี้เนี่ยนะครับเรา มีงบประมาณพิเศษที่ได้รับการสนับสนุน จากทางรัฐบาลนะครับให้เราช่วยพัฒนา โอท็อป ซึ่งสินค้าเสื้อผ้าสำเร็จรูปสำหรับบางคนเนี่ยสำหรับบางกลุ่มก็ยังเป็น โอท็อป เป็นอุตสาหกรรมเล็กๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาโปรเจกต์นี้แบ่งมาบางส่วนแล้วก็มาตั้งเป็นศูนย์ต้นคิดขึ้น ศูนย์ต้นคิดในความหมายอันนี้เนี่ยมันหมายถึง เวลาเราทำธุรกิจในภาคอุตสาหกรรมเนี่ย บางคนมีความสามารถด้านการผลิต แต่ไปไม่ถึงดวงดาวก็คือขายยังไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะ ไปเรียนรู้ที่จะเลือกวัตถุดิบ หรือแม้กระทั่งเรื่องการออกแบบ มันจะต้องทำงานอย่างต่อเนื่อง และมีผู้ที่เกี่ยวข้องหลายฝ่าย และเราได้เล็งเห็นว่าทาง สมาคม อุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยกับ มูลนิธิพัฒนาอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มไทยเนี่ย เป็นองค์กรที่มีความเข้มแข็งเพราะเรา สมัยผมเคยอยู่ที่กระทรวงเนี่ยก็เคยทำงานด้วยกันมาสามสิบปีแล้วนะครับที่เราทำงานมาด้วยกัน และเราก็เล็งเห็นว่าอุตสาหกรรมนี้เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่กล้าพูดได้เลยว่าถึงแม้ว่าตอนขณะนี้ไม่เป็นเบอร์หนึ่งเนี่ย แต่รายได้ที่ตกอยู่กับประเทศไทย ในสถานะของมูลค่าเพิ่มเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นอุตสาหกรรมแรกๆนะครับดีกว่าหลายๆอุตสาหกรรม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นที่ที่เราเนี่ยน่าจะให้ความสนใจ
อืม
เรื่องพวกนี้เป็นอย่างยิ่ง
ก็เลยได้
ประกอบกับเรื่องค่าแรงแพงที่
ค่ะ
คุณสุชาติได้เรียนขึ้นมาก็เลยจัดตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาครับ
ค่ะก็คือศูนย์ต้นคิดนะคะ
ครับ
ฟังดูชื่อศูนย์ต้นคิดนะคะหลายๆท่านก็มีคำถามนะคะว่าเอ๊ะศูนย์ต้นคิดจะเข้ามาช่วยเหลือผู้ประกอบการยังไงได้บ้าง
ครับ
คงต้องเรียนถามในส่วนคุณสุชาตินะคะว่าศูนย์ต้นคิดนะคะวัตถุประสงค์ตลอดจนแนวทางการดำเนินงานของเรา
ครับ
จะเป็นรูปแบบยังไงคะท่านคะ
คือไอเดียง่ายๆนะครับก็คือว่าเราต้องการที่จะให้มีการบริหารจัดการเรื่องของความรู้นะครับ
ค่ะ
จะถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้ประกอบการ ซึ่งมีความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้วนะครับ
อืม
ปัญหาของผู้ประกอบการที่มีความคิดสร้างสรรค์อยู่แล้วนะครับเขาไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนหรือบันดาลความคิดของเขา ที่เป็นความคิดสร้างสรรค์แล้วเนี่ยให้มาเป็นรูปแบบที่ถูกต้องสามารถสนองตอบถึงความต้องการของตลาด อีกอันหนึ่งก็คือว่าจะทำยังไงเขาสามารถที่จะทำ ผลิตภัณฑ์ต้นแบบออกมาได้
อืม
และผลิตภัณฑ์ต้นแบบของนั้นแล้วนี่นะครับก็สามารถที่ที่เป็นผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่มีต้นทุนที่ต่ำสุดสามารถผลิต ในลักษณะที่ว่าเป็น mass production ได้มากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็เราก็มีหน่วยงานที่จะสนองตอบถึงการทดสอบนะครับการวางสินค้านั้นให้อยู่ ในความต้องการของตลาดนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพกว้างๆโดยรวมของศูนย์ต้นคิดอันนี้นะครับพูดง่ายๆก็คือว่า
อืม ค่ะ
เป็น เป็นศูนย์ครบวงจร
อืมค่ะ
ใครเดินเข้ามาปั๊บฉันมีความคิดฉันอยากจะทำอย่างนี้แหละแต่ฉันจะทำความคิดของฉันให้เป็นรูปธรรมได้อย่างไรมาที่ศูนย์นี้ได้
ศูนย์ต้นคิดเนี่ยจะเป็นตัวช่วยผู้ประกอบการให้ประสบความสำเร็จ
ครับ
เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับ
อืม
แล้วในส่วนของทางคุณปราโมทนะฮะได้เข้ามามีส่วนช่วยสนับสนุนการทำงานของศูนย์ต้นคิดยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับ คือ ศูนย์ต้นคิดเนี่ยที่จริงแล้วเราช่วยกันคิดอะว่าเราน่าจะมีศูนย์ต้นคิด
ค่ะ
ซึ่งในศูนย์ต้นคิดแต่ละศูนย์เนี่ยก็จะทำหน้าที่จะจะไม่เหมือนกัน เพราะว่ามันเราเราเราตั้งใจว่าจะ เราเลือกไว้สี่ประเภทนะ
มีอะไรบ้างคะท่านคะ
ไม่ใช่เฉพาะแต่แต่อุตสาหกรรมเสื้อผ้าสำเร็จรูปเท่านั้น ก็จะมีหัตถกรรมนะของปีนี้ที่เราทำอยู่
ค่ะ
ก็คือพวกหัตถกรรมทั้งหมดอาจจะเป็นเซรามิกเป็นจักสานอะไรพวกนี้อยู่
อ๋อ
ซึ่งเราจะให้ทาง เราได้มอบหมายให้ทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า ลาดกระบัง เป็นผู้ที่รับผิดชอบแล้วโครงการก็ขนานกันไปนะครับ
ค่ะ
ขนานกันไปกับที่ศูนย์ต้นคิดที่นี่แต่ใช้ชื่อเดียวกัน ใช้ชื่อคำว่าศูนย์ศูนย์ต้นคิด
ค่ะ
แล้วมีอีกสองอุตสาหกรรมนะครับ ที่เราคิดว่า น่าจะเป็น อุตสาหกรรมที่ นำพาประเทศเราไปได้นะ ก็ยังมีอาหารนะครับ เท่าที่เราดูอาหารกับ อุตสาหกรรมบริการ
ค่ะ
พวกนวดสปาอะไรเงี้ยนะครับหรือแม้กระทั่งมวยไทยสมมุติยกตัวอย่างนะครับ
อืมใช่ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็น มันเป็นรากทางวัฒนธรรมของเรา ซึ่งเราก็จะมีข้อได้เปรียบ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ศูนย์ที่เราจะตั้งขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีอีกหลายๆศูนย์นะครับ
ค่ะ
ในแนวความคิดของเราเอาเฉพาะ ในเรื่องของอุตสาหกรรมสิ่งทอก่อน
อืม
ในอุตสาหกรรมสิ่งทอเนี่ยเพอเราเราได้ partner ที่เข้มแข็งเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็เลย อย่างที่คุณอนุมาได้ถามเนี่ย ความเข้มแข็งของของตัวองค์กรเนี่ย เขาจะมีผู้เชี่ยวชาญอยู่หลากหลายนะ ใครที่เข้าเริ่มเข้ามาสมัครกับตัวโครงการเนี่ย เราจะทำหน้าที่วิเคราะห์ก่อน
อืม
ว่าจุดอ่อนของท่านเนี่ยอยู่ตรงไหน
ค่ะค่ะ
มิฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะพูดกันไม่รู้เรื่องฮะ
ดีจังเลยนะคะช่วยช่วยดูเราเองอะนะคะอืม
ต้องวิเคราะห์ก่อน วิเคราะห์ก่อน ว่าจริงๆเนี่ยเรามีความเข้มแข็งตรงไหน
ค่ะ
จุดอ่อนอยู่ตรงไหน เมื่อเราเจอจุดอ่อนของ การทำธุรกิจแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
เราก็ไปจัดหาพี่เลี้ยงที่เหมาะสมนะครับที่จะไปให้ความปรึกษาแนะนำ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นการที่จัดพี่เลี้ยงไปให้คำปรึกษาแนะนำเนี่ย
ค่ะ
ขั้นตอนอันนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนที่ยากไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้นะครับไม่แค่อยู่ๆจะให้สถาบันใดสถาบันหนึ่งไปทำก็คงไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเฉพาะอาจจะมีอยู่ไม่กี่สถาบันเท่านั้นในประเทศไทยที่จะทำในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่าตรงนี้เป็นประโยชน์นะครับที่ทางภาคธุรกิจจะได้รับจากองค์กรของเราซึ่งเป็นองค์กรที่เผยแพร่องค์ความรู้ให้กับประชาชนเป็นการสาธารณะ
ค่ะ ค่ะ อืม ดีค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ คุณสุชาติอยากจะฝากอะไรถึงผู้ประกอบการที่กำลังคิดว่า เอ๊ะ จะทำยังไงสร้างความสำเร็จให้กับตนเองได้ ศูนย์ต้นคิดจะช่วยยังไงคะ
ก็อยากจะฝากไปกับผู้ประกอบการนะครับ จะเป็น เอส เอ็ม อี จะเป็น โอ ท็อป นะครับ จะเป็นผู้ประกอบการที่ทำไอ้ทำธุรกิจการส่งออกอยู่แล้ว หรือว่าทำธุรกิจที่อยู่ในในในประเทศอยู่แล้วนะครับ มาศูนย์ต้นคิดนะครับนะครับ ท่านจะได้รับความรู้นะครับ ท่านสามารถต่อยอดในสิ่งที่ท่านทำอยู่นะครับ ท่านก็จะสามารถที่จะแข่งขันกับตลาดโลกได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้านะครับ เรื่องของ เอ อี ซี นะครับ ซึ่งจะมีตลาดที่ใหญ่และกว้างขึ้น ถ้าท่านต้องการที่จะติดต่อกับทางศูนย์นะครับ ท่านติดต่อได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะครับ fashion นะครับ เอฟ พี ดี ซี นะครับ org นะครับ แล้วก็ท่านจะได้รับข้อมูลต่างๆ เข้ามาเถอะครับ ท่านจะได้รับประโยชน์เต็มที่ครับ
นี่ดิฉันฟังอย่างที่คุณสุชาติพูดนะคะ ฟังอย่างที่ทางคุณปราโมทพูดนะ ถ้าดิฉันเป็นผู้ประกอบการนะ ดิฉันจะตัดสินใจเข้ามาทันทีเลย เพราะด้วยงบประมาณที่น้อยนิด แต่จะทำให้ทำให้เราทำตลาดได้มากขึ้น ทำให้สินค้าเราดีขึ้นเนี่ย
ครับ
ไม่ควรจะรอช้าเลย เพราะว่าทุกวันนี้เป็นโลกของการแข่งขันนะคะ เราจะอยู่กับที่ไม่ได้แล้ว
ครับ
นะคะ จะเป็นเสือนอนกินไม่ได้แล้วนะคะ ยิ่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะมาถึง เอ ซี ที่จะมาถึงนะคะ ศูนย์ต้นคิดจะเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดสำหรับผู้ประกอบการคนไทยเรา
เราหวังว่าอย่างนั้นนะครับ
นะคะ ต้องช่วยกันนะคะ ฉะนั้นในวันนี้นะท่านผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ที่ศูนย์ต้นคิดซึ่งเราจะขึ้นที่อยู่ให้หน้าจอนี้นะคะ ยังไงก็ตามต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะที่มาบอกกล่าวข้อมูลดีๆ
ครับ
ให้โอกาสดีๆกับผู้ประกอบการคนไทยเรา หรือว่าคนไทยที่สนใจอยากจะเป็นผู้ประกอบการในอนาคตด้วยนะคะ ขอบพระคุณทั้งสองท่านอย่างยิ่งค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆอาหารสมองนะคะ ที่จะมาจุดประกายความคิดให้กับพวกเราทุกๆคนนะคะ วันนี้แขกรับเชิญทั้งสองท่านและก็ดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ